ภาคอีสานคือดินแดนนักสู้ที่ราบสูง เกษตรกรในแถบนี้ต้องอดทนต่ออุปสรรคของสภาพอากาศ โดยเฉพาะหน้าแล้งแห้งเหี่ยว ต้องรอคอยฝน แม้ดินจะดีเพียงใด หากขาดน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ที่บริบูรณ์พร้อมก็จะไม่เกิดขึ้น เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน ยางอีสานพันธุ์อึด
พี่ประสานครับปกติ ยางพาราต้นยางเนี่ยเราจะดูไงว่ามันอุดมสมบูรณ์ไหมมันมีคุณภาพไหมเราดู
ดูก็ต้องดูที่ใบแล้วก็ลำต้น นะครับ
มันต้องมีลักษณะไงครับ
มันต้องเป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันถ้าเป็นสีขาว
ไม่ดี
มันก็ไม่ดีมัน
แล้วใบของยางอะ
ใบมันก็ต้องมันเขียว
ต้องเขียวแบบนี้เลย
ครับครับผม
เพราะผมสังเกตว่าของสวนพี่นี่ก็คือเขียวสม่ำเสมอ
ครับ
เป็นมันเขียวเข้มๆ
ครับ แล้วมันจะหนาด้วย
ต้องหนา
ถ้าไปเปรียบเทียบกับของ เคมีมันจะงามแต่
ของเคมีที่เขาใช้เคมีเป็นยังไงลักษณะ
มันก็มันงามอยู่แต่มันใบมันจะ ไม่หนา ก็ผมก็
คือแตกต่างเลยพี่ดู
ครับ ประสบการณ์ของผมนั่นแหละผมก็จับมันดูทุกปีเพราะว่า
ครับ แล้วยางของพี่นี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ปลูก8 ปีอายุ8 ปี
8 ปีแล้ว
ปี 48อ่ะ
ผมสังเกตว่าดินเนี่ยที่ผมเดินเข้ามากับพี่เนี่ยมันนิ่มมากมันฟูมาก
ครับ
แล้วมีไส้เดือนเยอะไหมครับที่นี่
มันมีเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้มันฝนตกก็ มันก็ต้องมันไม่ค่อยเห็น ขี้มัน
แต่ผมก็ยังเห็น
ครับ
ขุยไส้เดือนอยู่นะ เดี๋ยว ผมอยากจะให้พี่ลองขุด ดูสักหน่อยเพื่อจะให้คุณผู้ชมเขาดูว่าดินที่นี่
ครับ ครับ
มันดีจริงหรือไม่
ครับ
นะครับว่าดูว่าเราจะเจอไส้เดือนไหม
ผมและพี่ประสานได้ลองขุดดินลงไป ก็พบว่าดินนั้นมีความร่วนซุยมาก และก็พบไส้เดือนจำนวนมากเช่นกันกำลังชอนชัยไปมา ซึ่งพี่ประสานบอกว่า ตอนที่ใช้สารเคมีนั้นไม่เคยมีไส้เดือนให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว
ให้คุณผู้ชมดูดินสังเกตดินนิดนึงครับว่า
ก็ไปไหน
ดินของ สวนยางที่นี่นั้นมีความร่วนซุยอย่างมากครับ
ดินมัน
สังเกตง่ายๆครับนี่ครับแค่บีบก็แหลกแล้วนะครับ แล้วก็ดินค่อนข้างมีความ ชุ่มชื้น ไส้เดือนเราก็พบ แบบนี้อยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่เป็นตัวบ่งบอกถึง
เนี่ย
ความอุดมสมบูรณ์
ก็เห็น
ของดิน นะครับ
ไม่เห็นเองนี่
นี่ก็เจอ
<laughs> มันขาดไป
ครับ
ไม่รู้ไปไหน
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมที่เราสังเกตเห็นเลยขุดไป นี่ครับ รากฝอยรากแก้วของต้นยาง จะอยู่กระจาย อยู่ทั่ว ก็คือถ้าดินมีความร่วนซุยแล้วรากของพืชก็จะหากินได้ไกลนั่นเองครับคุณผู้ชม
ครับ
จากความสำเร็จกับการทำสวนยางพาราด้วยแนวทางเกษตรดินดีนี้ พี่ประสานจึงได้บอกต่อให้กับเพื่อนบ้านด้วยกัน จนเห็นผลที่เกิดขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ
เป็นไงบ้างครับพี่จากที่ลองใช้เกษตรดินดีใช้ทอสน้ำยางเป็นยังไง
ครับน้ำยางให้ผลผลิตเยอะครับ แล้วก็ให้คุณภาพดีเนื้อยางจะเยอะนี่เห็นไหมสวย สีขาว
ต้องขาวอย่างนี้เลย
ครับขาวแล้วก็เนื้อก็แน่น แต่เนื้อยัง ที่มันนุ่มก็เพราะกรีดได้แค่2 วันเอง ถ้าได้4 ถึง 5 วันมันจะแข็งปึ๊ก
พี่สังเกตความแตกต่างไหมตอนที่ใช้เกษตรเคมีกับมาใช้เกษตรดินดีเนี่ยน้ำยางของพี่แตกต่างกันไหม
แตกต่างแบบชัดเจนเลยครับแต่ก่อนผม
เป็นไงบ้างครับ
ให้ผลผลิตน้อย ทั้งที่ว่าต้นทุนของเราก็สูงอยู่แล้วนี่ แต่ผมมาใช้ทอดนี่แค่สอบละ300 กว่าบาทเอง แต่ผลผลิตสูง
แล้วดินเป็นยังไงพี่
ดินมันก็มีขุยไส้เดือนเยอะ กรีดไปอย่างนี้เนี่ย บางวันเราคว่ำถ้วยนี่
ครับ
มันก็ออกมา 3-4 ตัวในโคนต้น
ออกมาเองเลย
ครับออกมาเอง อันน้ำที่อยู่ในถ้วยน้ำกรดนี่ออกไปมันถูกตัวมันก็ออกมา
ครับ
ก็แสดงว่าแต่ก่อนมันไม่มีนะ ก็แสดงว่าดินของเราเนี่ยมันจะฟื้นสภาพขึ้นมาอีกแล้วนี่ เพราะช่วงหนึ่งอ่ะผมใส่เคมีเยอะ
เป็นยังไง
มันก็ ดินของเรามันก็เป็นแข็งแข็ง ไส้เดือนไม่มี แต่เดี๋ยวนี้ดินของเราร่วนซุยแล้วนี่ดินของผมน่ะ
ดินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ดินดีขึ้น
ความเป็นไทยที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้ คงต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าไส้เดือนตัวน้อยๆ ที่คอยทำหน้าที่ผลิตปุ๋ยจากธรรมชาติ คอยพรวนดินให้กับต้นพืชอยู่เสมอ
ผมก็ไม่รู้ว่า ผมไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเนี่ย แต่ผมก็รู้ว่าดินที่มีคุณภาพนี่แต่ก่อนมันจะมีแต่ไส้เดือนเยอะ
สมัยก่อนนู้น
สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วทุ่งนาก็ไม่ค่อยมี
พอเจอสารเคมีมันก็หนีไปหมด
ครับสารเคมี ยาฆ่าหญ้าไปอย่างนี้นี่ มีแต่สารเคมีล้วนๆแต่ก่อน เรายังใช้ปุ๋ยคอกกันอยู่นี่ไส้เดือนมันเยอะ ดินก็ยังสมบูรณ์อยู่
แต่ตอนนี้เท่ากับว่าสวนยางพาราของพี่เนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันก็เริ่มกลับคืนมาอีกแล้ว
เริ่มกลับขึ้นมาครับ
เพราะไส้เดือนมันกลับคืนมาใช่ไหมครับ
ครับ ขุยไส้เดือนเริ่มเยอะ ผลผลิตของเราก็สูง
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชาวสวนยางพาราที่มีเพื่อนเป็นไส้เดือนคอยทำสวนให้ทั้งใส่ปุ๋ยพรวนดินความสำเร็จทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นกับเกษตรกรได้ทุกคนทุกหนทุกแห่ง ขอเพียงเข้าใจถึงแนวทางเกษตรดินดีไม่อย่าร้างกับธรรมชาติด้วยเกษตรเคมีอีกต่อไป ฐานัท มูลทองสง ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตรายงาน
คุณผู้ชมครับ นี่คือไม้กอล์ฟครับ ผมตีกอล์ฟไม่เป็นครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรที่เป็นอาชีพเกษตรกรเนี่ย ได้มีโอกาสตีกอล์ฟบ้าง ผมไม่อยากให้กีฬาประเภทกอล์ฟเนี่ยถูกผูกขาด สำหรับ คนรวยเท่านั้น หรือคนที่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจเท่านั้น ผมอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรหมดหนี้หมดสินและมีโอกาสได้เล่นกอล์ฟบ้าง มันจะเป็นไปได้แค่ไหนพี่น้องครับก็ดูก็แล้วกันสำหรับคุณพี่ประสาน นี่คือลูกอีสานขนานแท้ที่ผม ฟังแล้วผมก็ดูชีวิตของพี่ประสานเนี่ยผมอิจฉานะครับ นี่แหละครับคือความเป็นไทยแท้นี่แหละครับคือความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นไทย จบป.4 พ่อแม่มีอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายโอ้โหคลาสสิกมาก ในอดีตเนี่ยนะฮะการเกษตรอาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำ เพราะต้นทุนมันสูง แต่วันนี้อย่างพี่ประสานเห็นไหมครับทำสวนยางด้วยเกษตรดินดี ดินมีไส้เดือน และเป็นไงครับชีวิตนี่แหละฮะ บางครั้งคนที่ร่ำรวย ที่เราเห็นเขาไปตีกอล์ฟกันเนี่ย อาจจะไประบายความเครียดที่ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตอันเงียบสงบแบบพี่ประสานก็ได้ ผมเชื่อว่าคนที่ตีกอล์ฟอยู่เนี่ยถ้าได้มาเห็นชีวิตของพี่ประสานเนี่ย เขาอยากจะบอกพี่ประสานว่าแลกกันไหม ผมเองยังอิจฉาพี่ประสานเลยครับ เอาละผมเชื่อว่า เกษตรดินดีนั้นจะนำมาซึ่งการปลดหนี้ปลดสิน ไส้เดือนตัวน้อยๆ จะทำให้พี่น้องชาวสวนยางภาคอีสานภาคใต้ และทุกภาคของประเทศไทยรวมถึงภาคเหนือด้วยเนี่ย ได้ต้นทุนต่ำกัน โดยไม่ต้องไปสนใจราคาขาย3ทางรอดของเกษตรกรไทยผมยังยืนยันในยุคของอาเซียนที่จะมาถึง ทางรอดที่1ต้นทุนต้องต่ำ ทางรอดที่2ผลผลิตต้องเพิ่มทางรอดที่3คุณภาพชีวิตและคุณภาพของผลผลิตต้องดี3อย่างนี้จะสำเร็จได้ ทางรอด3ทางนี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องดินดีเท่านั้น เกษตรดินดีเท่านั้นครับดินที่ดีมีไส้เดือนเห็นไหมครับ ไส้เดือนเยอะแยะมากมายในสวนยางของพี่ประสาน นี่แหละครับโรงงานผลิตปุ๋ยอย่างดีจากสวรรค์ที่ประทานให้กับพี่น้องเกษตรกร ถ้าเรามีความเชื่อเช่นนี้ ดูต่อไปเถอะครับไม่กี่ปีไม่กี่เดือนไม่กี่ฤดูกาล หมดหนี้หมดสินกันทั้งประเทศ วันนี้สนามกอล์ฟยังเกิดขึ้นทั่วแผ่นดินไทย เกษตรกรในอดีตนั้นอาจจะขายที่นาที่ไร่ให้กับสนามกอล์ฟ แต่วันหนึ่ง ถ้าเกษตรกรปลดหนี้ปลดสินกันหมดทุกคนแล้วมีเงินฝากกันแล้ว อาจจะกลับมาเป็นผู้ที่ได้ใช้สนามกอล์ฟกันบ้าง ชวนกันไปตีกอล์ฟกันบ้าง ผมฝันเช่นนั้น และผมก็คาดหวังนะครับว่าเกษตรดินดีนี่แหละ จะเป็นแสงส่องทางให้กับชีวิตเกษตรกรไทยนั้น ได้พบกับสิ่งที่ดีบ้าง ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าอาชีพนักธุรกิจนั้น จะร่ำรวยอยู่ฝ่ายเดียวบนโลกนี้ ผมมีความเชื่อมั่นครับว่า อาชีพเกษตรกรนั้น จะต้องรุ่งเรืองและมั่นคงกว่า หลายอาชีพแม้จำนวนเงินที่ได้จะไม่เท่ากัน แต่ผมเชื่อว่าปริมาณของความสุขที่เอ่อล้นในจิตใจและความมั่นคงทางอาชีพและจิตใจนั้นมีมากกว่าหลายอาชีพครับ เชื่อ เกษตรดินดีครับ
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทย ให้โลกได้รู้ ให้คนได้เห็น ความจริงที่เป็นมหัศจรรย์ดินดี
เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชน แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติ ชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายทาน เราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือน เหนือใต้ออกตกถ้าได้พบถ้าได้เจอไส้เดือนในนาใครก็ให้จำไว้เสมอพวกมันคือโรงงานสร้างเงินให้นาเกษตรกรไทยหมดหนี้กันทุกค
ทอคิดทอทำนวัตกรรมดินดี
น
คือปุ๋ยที่ดี ใช้แล้วมีไส้ดี ทอคิดทอทำทำเพื่อคน